สวัสดีครับ สำหรับตัดหญ้าเก่าญี่ปุ่น แท้เนี่ย ตัวที่เรียกได้รับความนิยม ตลอด ที่ผ่านมาเลย อันดับหนึ่ง ตลอดกาลก็คือ Robin NB411 เป็นของที่หายากมากสำหรับคนนำเข้าเก่าญี่ปุ่นเองแล้วเนี่ย สินค้าที่จะเอาเข้ามาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเรียกว่า ไม่ถึง10กว่าตัวที่จะมีได้ นะครับ เป็นของที่หายากยิ่งสภาพสวยๆแล้วเนี่ยยิ่งหายากมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสินค้าชนิดนี้รุ่นนี้จะถูกนำไปก๊อปปี้ จีนเยอะที่สุดในอันดับหนึ่งเลย ของสินค้าก๊อปปี้จีน เพราะนั้นถ้าใครดูไม่ดีเนี่ยอาจจะได้สินค้าก๊อปปี้จีนที่ได้สติ๊กเกอร์ Robin NB411 ไปนะครับ คราวนี้เรามาดูความนิยมของไอ้รุ่น Robin NB411 ถ้าใครพิมพ์เข้าไปนะครับ NB411 ใน Google หรือในอินเทอร์เน็ต สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะมี list ของเครื่องจีนเต็มไปหมดเลย ที่ไม่ใช่โรบินแท้ น่าแปลก แต่จริงๆก็ไม่แปลกเพราะว่าอะไรเพราะว่าของชนิดนี้มันหายากในวงการมันไม่ค่อยมีในวงการ เพราะนั้นถ้าพิมพ์เข้าไปมันก็ต้องไม่เจอสินค้าอยู่แล้ว สิ่งที่เจอคืออะไรสินค้าใหม่ที่เป็นจีนก๊อปปี้ ผมเคยไปเดินงานของจีน ที่เป็นแฟร์จีน ก็เห็นวางกันเต็มเลย NB411 นะครับ คราวนี้ลูกค้าที่จะซื้อก็ เริ่มตกใจแล้วใช่ไหมครับอ้าวแล้วอย่างนี้จะซื้อสินค้าที่เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้ยังไง ยิ่งไอ้รุ่นเนี้ยที่หายากๆอยากได้เก่าญี่ปุ่นแท้จะต้องทำยังไง ง่ายๆครับจริงๆที่ร้านเราขายของแท้หมดแล้วแต่ผมไม่ได้พูดถึงร้านผมละกัน ผมพูดถึงรวมๆนะครับเพราะตัวนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ นี้ที่จะขายเพราะของมันไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากให้คนที่ อยากได้เก่าญี่ปุ่นแท้ได้ของที่แท้จริงๆละกัน นะครับส่วนใครที่ อยากได้ของ ที่ไม่ใช่ของแท้อยู่แล้วต้องการอีกสเปคหนึ่งอยู่แล้ว ก็ถือว่ารู้ไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับสินค้าที่เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้เนี่ยหลักๆเลยอย่างที่ผมเคยพูดมาตลอดคือ 1 สินค้าเก่าญี่ปุ่นชื่อมันก็บอกแล้วเก่า เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะครับใหม่ไม่เคยใช้ ไม่มี 2 ชื่อมันบอกอยู่แล้วญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นในตัวมันต้องมีภาษาญี่ปุ่น 3 ด้วยความว่าชื่อญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นประเทศญี่ปุ่นมันเป็นประเทศเกี่ยวกับมาตรฐาน เพราะนั้นสติ๊กเกอร์มาตรฐานที่ผมเคยพูดไป ต้องมีทุกตัว นะครับเหมือนมอก.ในการซื้อสินค้าทั่วไปนะครับหรืออย.ในอาหารมันต้องมี นะครับ 4 ลักษณะพื้นผิว ของวัสดุ ที่เป็นของแท้ คือด้วยราคาของแท้เนี่ยมันคนละเรื่องกับสินค้าที่เป็นของเทียมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพื้นผิวมันเป็นคนละพื้นผิวกันเลย พลาสติกถ้าเคยจับ ก็จะเป็นคนละแบบ